สวัสดีครับอันนี้ วันนี้มาพบกับไผ่อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราไม่ค่อยรู้จักกันครับตัวนี้เราเรียกว่าไผ่กราซิลิส ทีนี้คนไทยเนี่ยเอามาปลูกนะครับ ก็เอามาปลูกแล้วก็เรียกกันไปตามการใช้งานบางคนเรียกไผ่ไม้กวาดผมเคยได้ยินนะบางคนเรียกไผ่อะไรรู้ไหมไผ่กอแก้ว ไม้กวาดหรือไผ่กอแก้วหรือว่าไผ่ Textilis gracilis นะครับดูดินี่ความดกของหน่อนะคุณดูนี่เห็นไหมมันออกใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ออกทีหนึ่ง16นะจากกิ่งตอนเล็กๆอะครับ ออกเยอะ ดูแม่นะครับนี่เห็นไหมนะครับเล็กนิดเดียวครับแม่มันนี่เราก็แต่งไปด้วยเลยนะแม่มัน นี่ประมาณเข้าปีที่2แล้วครับ2เต็มไม่ใช่เข้าปีที่2 2เต็มๆไปแล้ว นะครับ นะก็สวยครับเอาไปทำประโยชน์อะไรลำมัน หน่อนี่ไม่นิยมนะผมว่านะหน่อไม่น่าจะกินได้นะลำมันไปทำอะไรก็แล้วแต่ไอเดียสร้างสรรค์นะครับบางคนเอาไปประดับ นะครับแต่ว่าที่เรามองแล้วนะตัวนี้เนี่ย เอาไปใช้เรื่องของทำแคร่ก็ได้ทั้งลำนะผมมองนะทั้งลำเนี่ยลำมันโตมันก็ประมาณปากกาไว้บอร์ดใหญ่ๆอ่ะปากกาไว้บอร์ดอ่ะนะมันก็ไซส์นั้นแหละแล้วก็ไม่ก็ด้ามไม้กวาดด้ามไม้กวาดอ่อนเลยนะ เราก็ไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง บางคนเอาไปทำด้ามไม้กวาดบางคนเอาไปทำที่สอยมาแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะแต่ผมกำลังมองเรื่องของทำบ้านนี่แหละ ลำทำบ้านได้ นะแม้ว่าลำเล็กๆนี่แหละครับ ดูดิครับแปลงนี้ทนแล้งนะมากๆเลยครับดูดิครับนี่ไม่ตายครับแต่จะว่าไปนะมีบางกอเหมือนกันที่มันตายก็มีเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่นี่ผมไม่ให้ตายไม่ถึง 5% นะแต่งซะหน่อยสวยมาก มันก็จะได้เห็นลำด้วยอะไรด้วย2 ปีเห็นไหมครับนอดก ประโยชน์ได้ดี ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่ตัดอย่าตัดนี่คืออะไรรู้ไหม ตัวนี้เวลาขยายพันธุ์นี่ทำได้2อย่างคือขุดเง่าก็ได้ซึ่งมันก็เป็นตัวที่ขุดเง่าง่ายแล้วอีกตัวนึงคือตอนกิ่งก็พอได้ กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยครับตอนได้ด้วยนะ มันก็สามารถที่จะไปขยายพันธุ์ได้บางทีเราเสียดายไงเราจะไปขุดอย่างเดียวเราก็ ตอนกิ่งก่อนข้างบนนี้ก็3-4 กิ่งแล้วก็ค่อยขุด นะครับก็สามารถที่จะ ทำในเชิงธุรกิจได้ สวยนะครับนี่ดูดิ แล้วก็บางคนก็เอาไปมองเรื่องของการประดับนะครับประดับ เอาไปทำเป็นแนวกันกำแพงที่เป็นกำแพงปูนแข็งๆเนาะหรือไม่ก็รั้วลวดหนามนะครับ แต่หน่อเนี่ยพูดถึงเรื่องหน่อก่อนนะหน่อไม่น่าจะนิยมนะ ดูใบเขานะครับนี่ใบเขาก็ ไม่รกครับ แล้วก็ ใบเล็กๆครับมีความนุ่มนวล นะใบนะเอาไปใช้ประดับในเมืองได้ดี สมมุติว่าคุณมีพื้นที่น้อยเอาไปใส่กระถางก็ได้ตัวนี้นะครับ เอาไปกระถางก็ประดับเลยก็ได้ครับนะ กำลังมีลมริ้วๆเลยเนี่ยสวยมากเห็นไหมครับ สวนไผ่เนี่ยเวลามีลมริ้วๆๆๆนะเห็นไหมสวยงามมากเลยครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เนี่ย แล้วเขาอยู่ในสวนนี่นะก็มีความสุขแค่นี้นะครับคนเรานี่เนาะความสุขก็เกิดจากการที่เราทำอะไรสิ่งที่เราชอบอะครับ ลมพิ้วมาหน่อยหนึ่งก็มีความสุขแล้วเขาเรียกว่าให้มีความสุขง่ายๆเนาะคนทำไผ่คนทำเป็นนักเกษตรเนี่ยต้องรู้จักที่จะมีความสุขง่ายๆ เห็นไหมนี่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับลมพลิ้วสวยงาม ก็ฝากไว้นะครับว่า ถ้านึกถึงไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราสวนไผ่นานาพันธุ์ Facebook เราก็สวนไผ่นานาพันธุ์ เพจก็คือ นานาแบมบูแล้วก็ YouTube ก็คือ Nanaaphan Bamboo ฝากกดไลค์กดแชร์ พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ